แล้ววันนี้คือศาลนัดมาทำอะไรยังไงบ้างครับ
นัดมา
สอบถามข้อเท็จจริงครับ
สอบถามข้อเท็จจริงครับ
ครับ แล้วเรายังยืนยันเรื่องของความบริสุทธิ์ที่
ครับครับยืนยันครับยืนยัน
แล้วที่ว่ามีเรื่องกันก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ เราจะยื่นศาลว่าอะไรยังไงบ้างฮะ
ก่อนหน้านี้คือ
ที่หมายถึงว่าคดีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
อ๋อเรื่อง สอบ เรื่องอะไรนะสอบละเมิด
ครับ
ครับผมเป็นคนตั้งกรรมการสอบ ละเมิด
ครับ
เขาก็ ร้องเรียนว่าผมตั้งเราโดยไม่ชอบโดยอะไรเนี่ย
สาเห
ครับ
ตุนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่ทำให้มีการเข้าไปตรวจค้น็
ก มีหนังสือร้องเรียนมาก็ชัดเจนอยู่แล้วฮะเป็นหลักฐานไม่ได้เป็น
ฮะ
คำกล่าว
อืม
ลอยๆเฉย
ครับเรายังยืนยันความบริสุทธิ์ที่เราไม่ได้มีการทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ๆครับครับครับ ครับครับยืนยันครับ
เรื่องเงินที่เจอที่ห้องทำงานนี้ท่านจะชี้แจงในเรื่องนี้ยังไง
มีเจ้าของเขาก็ชี้แจงกันหมดแล้วครับแล้วก็เรื่องที่เอาไอ้
ครับ
ทองอะไรมาให้ผมก็ถ้าตอนแรกมันจะมีคลิปออกมานะ
ครับ
ผมว่าฟังกันนั้นก็น่าจะทราบเพราะผมปฏิเสธตลอด
ครับ
ครับ
ยังคงยืนยัน
ไม่ขอ
ตอนนั้นเรายืนว่าเราถูก บีบคั้นให้ยอมรับ เหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
บีให้ยอมรับนะครับ
หมายถึงที่ตำรวจเข้าไปในที่ที่ทำงานของท่านนะฮะ
ฮะ
ท่านยังปฏิเสธมาตลอดเลยหรือว่าไง
ยินยอมไม่ยิน ครับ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 
ครับ
ครับจะมานั้นเนี่ยผมก็ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้กฎเบียบกฎหมายเหมือนกันผมก็เรียกผอ.กองนิติการมาถามเขาว่ายังไงอะไรยังไง
อืม ฮะ ครับ คราวนี้ที่เรามีการฟ้องร้องเจ้าพนักงานที่มีการเข้าไปในพื้นที่ที่ทำงานของเราเนี่ยถือว่าเป็นการปกป้องสิทธิ์ของเราในตอนนี้ใช่ไหม
อืม ก็ผมเห็นว่าเป็นการกระทำโดยไม่ชอบอะครับ
ครับ เรายังยืนยันเรื่องของความบริสุทธิ์ก็คือไม่ได้มีการทำแบบนั้น
ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวไว้หลัง
ได้ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณค่ะ